ก็อวัยวะสืบพันธุ์ภายในของเพศหญิงนะคะ เราก็จะประกอบด้วยช่องคลอดนะคะ ปากมดลูก ตัวมดลูก แล้วก็ปีกมดลูก แล้วก็รังไข่นะคะ เพราะฉะนั้นปกติแล้วผู้หญิงเราอะค่ะจะต้องมีอวัยวะสืบพันธุ์อย่างที่กล่าวไปสมบูรณ์ค่ะนะคะ ไม่มีเนื้องอก ท่อนำไข่ไม่ตีบตัน แล้วก็ตัวรังไข่มีการตกไข่ได้ดีนะคะ ถึงจะเกิดการตั้งครรภ์หรือว่ามีบุตรที่อยู่ในโพรงมดลูกนี้ได้นะคะ เอ่อจริงๆสาเหตุจากฝ่ายหญิงอะค่ะที่ทำให้มีบุตรยากคือสาเหตุส่วนมากตอนนี้ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นจากเรื่องการตกไข่ค่ะ ก็อาจจะเป็นได้ทั้งไข่ไม่ตกคือมีไข่เยอะแต่ว่าไม่ตกนะคะ เรียกว่าภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง หรือว่าถุงน้ำรังไข่ หลายๆคนจะทราบในชื่อภาษาอังกฤษว่า พี ซี โอ เอส ค่ะ ส่วนในทางตรงกันข้ามเลยค่ะ คืออันนี้ไข่เยอะแต่ไม่ตกแต่ว่าถ้ากลับกันคือไข่น้อยค่ะ เรียกว่าฮอร์โมนรังไข่เสื่อมก่อนวัย เพราะรวมแค่สองปัจจัยนี้นะคะ ก็เป็นสาเหตุหลักที่คนไข้เดินเข้ามาปรึกษาเราเรื่องมีบุตรยากแล้วค่ะ นอกจากนั้นสาเหตุปรับไปอย่างในรูปก็อาจจะเป็นซีสที่รังไข่เงี้ยค่ะ ที่เราเจอบ่อยก็อย่างเช่นพวกช็อกโกแลตซีสที่พอผ่าตัดไปแล้วก็อาจจะทำให้เนื้อรังไข่มันเหลือไม่เยอะมาก แล้วก็สุดท้ายก็นำไปสู่ฮอร์โมนรังไข่เสื่อมนะคะ อันนี้คือสาเหตุอันดับหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพวกรังไข่ค่ะ รองลงมาก็จะเป็นพวกในโพรงมดลูกค่ะ เราก็จะเห็นว่า ลูกชมพู่อันเนี้ยก็คือเป็นตัวแทนของมดลูกนะคะ งั้นถ้าเราจะท้องได้ข้างในโพรงมดลูกคือสีชมพูนี้ต้องดี แต่ว่าอย่างในภาพจะเห็นไหมคะว่ามันมีติ่งทั้งสีแดงๆทั้งสีขาวๆ อันนี้คือคือเป็นติ่งเนื้องอกค่ะในโพรงมดลูก ตัวนี้ก็จะขัดขวางเรื่องการฝังตัวของตัวอ่อนค่ะ ก็อาจจะทำให้ตั้งครรภ์ลำบากนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวนำทางค่ะ คือท่อนำไข่นะคะ หลายคนมักจะถามว่า เอ๊ะ หนูจะมีปัญหาท่อนำไข่ตีบหรือตันหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเราจะนึกถึงท่อนำไข่ตีบหรือตันเนี่ย ก็ต่อเมื่อมีปัญหาอย่างเช่น เคยผ่าตัดมาก่อนในอดีต มีพังผืด เห็นเส้นสีขาวๆนี่ไหมคะ เป็นลักษณะพังผืดที่รัดท่อนำไข่นะคะ ก็อาจจะทำให้ไข่กับอสุจิเดินทางมาเจอกันไม่ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นพวกช็อกโกแลตซิสเนี่ยแหละค่ะ บางทีมันทำให้มีพังผืดรัดตัวท่อนำไข่ได้ นะมันก็จะโยงไปสู่คำถามที่ว่า เอ๊ะ คุณหมอคะ แล้วหนูต้องฉีดสีทุกเคสไหม ก่อนที่จะมาเนี่ยตรวจรักษาเรื่องมีบุตรยาก นั้นจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะ ขึ้นกับว่าคุณมีความเสี่ยงของท่อนำไข่ตีบตันหรือเปล่าอย่างที่กล่าวไปนะคะ ดังนั้นจริงๆสาเหตุหลักๆในปัจจุบันก็อันดับหนึ่งรังไข่นะคะ อันดับสองมดลูก แล้วก็อันดับสามท่อนำไข่ อันนี้ไม่นับรวมจากสาเหตุของฝ่ายชายนะคะ ซึ่งสาเหตุฝ่ายชายก็น่าจะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ นี้ถ้ามีคำถามมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ทางด้านล่างนะคะ หรือว่าจะฝากคอมเมนต์ไว้ในเพจก็ได้ค่ะ